กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านนะครับ ครับมาผมมาเจอกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้นะครับเดินทางมา ออกมาบ้านสวนนะครับช่วงบ่ายๆนะครับมื้อนี้มีแดดนะครับหลังจาก มื้อวานมื้อก่อนนี่2มื้อนะครับเฮาก็ได้ ฝนโปรยปลายมานะครับ พอได้ให้ความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์นะครับอากาศเย็นมาจักหน่อย นะครับแต่มื้อนี้นะครับมีแดดให้เห็นแล้วนะครับ เอาครับจังได้กาช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับให้ FC ระวังนะครับ บ่ว่าสิเป็นพายุ ฤดูร้อนนะครับให้ระมัดระวังนะครับบาง ท้องที่นะครับกับฝนตกหนัก มีการท่วมกันเกิดขึ้นนะครับทางแถวชลบุรี หน้าแล้งแต่ว่าน้ำท่วม ก็แปลกคือกันนะครับ โลกเริ่มเปลี่ยนวิวัฒนาการไปแล้วนะครับฤดู บ่ถูกต้องตามฤดูกาลแล้วครับเริ่มเปลี่ยนแล้วให้ FC คุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังกัน ช่วงนี้นะครับ บางท้องที่ก็มีแต่ฝนก็ถือว่าดีไปบางท้องที่นะครับกับพายุ ฤดูร้อนนะครับถล่มทลายกันเอาให้ระมัดระวังครับคุณพ่อคุณแม่นะครับบ้านเรือนเฮาซ่อมแซมให้แข็งแรง เดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยโดยรถโดยลานะครับถึงที่หมายกัน โดยสวัสดิภาพและก็ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ ใกล้สิปิดเทอมบางท้องที่ก็ปิดเทอมไปแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับมีนาเมษานะครับเป็นประจำนะครับเป็นห่วงลูกหลานเฮาเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ โดยเฉพาะกับน้ำกับทา พาลูกพาหลานไปเล่นน้ำนะครับกะ แบบว่าต้องดูแลอย่าให้ขาดสายตานะครับดูแลให้ดีนะครับเพราะว่าข่าว เด็กน้อยจมน้ำเสียชีวิตนะครับ มีประจำทุกปี นะครับแล้วก็ เตือนภัยกันให้ตลอดนะครับ เรื่อง เด็กน้อยจมน้ำนะครับช่วงนี้ปิดเทอมนะครับอันตรายนะครับให้เฮาดูแลรักษา ลูกหลานให้ดีนะครับอย่าให้ละสายตานะครับ ก็คือแอดวิไลเคยบอกไปแล้วนะครับ เดือนกว่าๆขึ้นหลังนั่นแหละนะครับ เด็กน้อยอยู่ ใกล้ๆบ้านนี่นะครับ บ่ไกลนะครับสองศพรวดเลยนะครับเอาให้ระมัดระวังกันเอาครับมื้อนี้นะครับสิมีแนวทางตัวเลขนะครับ ของคุณพ่อกล้วยมาฝากมาตอน FC กัน มื้อนี้สิเอาชุดเลขเกิดมาฝาก FC กันก่อน นะครับเป็นแนวทางของ ชุดล่างนะครับ เอาละกะสำหรับ FC ที่คอมเมนต์ขอชุดเลข ดับของพ่อกล้วยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลลงให้ งวดที่ผ่านมานะครับ626พ่อกล้วยชุดบน W นะครับแต่ว่าชุดล่าง78 W นะครับ ก็ธรรมดา สูตรหนึ่งอยู่สูตรหนึ่งบ่อยู่นะครับสูตรบนไม่อยู่นะครับ สูตรล่างนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลลงให้มื้อนี้สิเอาชุดเลขเกิดนะครับเป็นชุดล่างมาฝากมาตอนกันกอง กับแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ IFC คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับเอา1 เมษายนนี้เฮาสิมีโชคมีหมานจากสำนักใดแน่นะครับก็รอติดตามกัน ให้คอมเมนต์มานำครับเพราะว่า FC รอสำนักใดเพราะว่าทางช่องเฮาก็ติดตามกันหลายสำนัก แล้วก็แอดวิไลเคยบอกนะครับ ในปี67นี้นะครับมีนักคำนวณใหม่ติดต่อเขามาหลายนะครับติดต่อเขามาหลายคือกันอยากมาลงทางช่องเฮาก็ถือว่าดีนะครับ ทาง FC สิได้มีตัวเลือกหรือว่าสำนักเก่าที่มักที่ชอบก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าบางเทียบางที่นะครับทางแอด วิไลกับ ที่จำแทบบ่ได้นะครับหลายสำนักที่ติดตามอยู่นี่นะครับ อาจากไหนเฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับชุดเลขเกิดเป็นชุดล่างของพ่อกล้วยครับมื้อนี้พ่อกล้วยได้ส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวชุดดับล่างนะครับพ่อกล้วยก็ส่งมาแล้วเดี๋ยวทางแอดวิไลลงให้ต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ FC คอมเมนต์มาอยากให้แอดวิไลติดตามสำนักใดแน่ สำนักใดติดต่อไปเพิ่นปล่อยมาเร็วเฮาก็ปล่อยให้ลงเร็วนะครับทางแอดวิไลบอกกักแนวทางตัวเลขอยู่แล้วนะครับคือสำนักใดเฮาติดต่อไปเพิ่นส่งมาเร็วกะทางแอดวิไลก็ลงให้เร็วๆเลยด่วนๆกันนะครับ บ่ต้องรีรอนะครับเพราะว่า FC สิได้เบิ่งเป็นมาตรฐานไว้ นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง1 เมษายน 2567 นะครับครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ชุดล่างของพ่อกล้วยนะครับ ครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ พ่อกล้วยนะครับ เอาชุดล่างไปก่อนนะครับ FC ชุดล่างนะครับ พ่อกล้วย พ่อกล้วย1 เมษายนแล้วนะครับ1 เมษายน แป๊บเดียวใกล้จะได้เล่นน้ำสงกรานต์อีกแล้วนะครับ FC เอาจังได้กะ ปีใหม่ไทยนะครับกะ ใกล้แล้วเฮาก็รอกัน ถือว่าเป็น เดือนแห่งครอบครัวก็ว่าได้นะครับสำหรับ เมษายนนะครับ ลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่น ก็สิได้กลับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮานะครับก็ได้พ่อหน้าพ่อตากันนะครับใกล้ฮอดเข้ามาอีกแล้ว เอาครับมาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับพ่อกล้วยงวดนี้ล่างวิ่งไปที่ ครับ 1เม็ดเดียวอ้าวน้องหมา น้องหมากับมากวนนะครับ น้องหมามากวน โดนแล้วว่าได้เลี้ยงหมานะครับ FC ตั้งเอ็ดวิไลคอม น้องหมาเพิ่นมาเลี้ยง วิ่งล่างนะครับ ย้ำว่าเป็นล่างเด้อครับ FC เนี่ยลืมสีประกาศละไป สำหรับเลขวิ่งครับวิ่ง1เม็ดเดียวนะครับสำหรับล่าง นะครับล่างอย่างเดียว เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนให้ใหม่อีกก็ได้นะครับวิ่ง1เม็ดเดียวด้วยครับสำหรับล่าง จับคู่ครับ พ่อกล้วยจับมาให้3คู่นะครับ FC ถือใจกันเลยนะครับ ถือใจผู้งบหน่อยกันเลยนะครับ มักชอบน้ำมอสลับล่างพ่อกล้วยวิ่งมา1เม็ดเดียวนะครับฟันมาเม็ดเดียวเลย ครับแนวทางครับ91ครับ01ครับ71 3คู่เน้นๆเลยนะครับ FC สำหรับ ชุดล่างของพ่อกล้วยนะครับมี3คู่แขนๆเลย เท่ากับบะโค้งสุดท้ายเลยนะครับ FC เพราะว่ามี3คู่ ย้ำเด้อครับว่าเป็นล่างอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับบนอ้าวน้องหมาบานมากัดกัน ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวนะครับ มักชอบกันบ่นะครับตัวเลขถูกอกโดนใจกันบ่นะครับ FC มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณากันนะครับ บ่มักปล่อยผ่านเด้อครับทางสองนำเสนอเป็นแนวทาง เบิ่งเป็นบรรทัดฐาน เพื่อตัวเลขแนวทางนะครับถูกอกโดนใจนะครับแอดวิไลเคยเว้าอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเลขวิ่ง เข้ากันหลายสำนัก เหตุผลก็คือง่ายๆนะครับแอดวิไลอยากให้ FC นะครับ มักสอบสำนักใดนะครับเอาเลขวิ่งจับใส่กันเลยบ่รอดนะครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลข ตอนนี้นะครับจากสำนักต่างๆบ่ว่าสิเป็นการเปิดตัวใหม่เลขวิ่งเดินดีตลอดนะครับบ่มีหลุด อย่างเช่นเจสมศรีแบบนี้นะครับ ถือว่าเดินดีคือกันเอาพอกล้วยฟันมากครับ1เม็ดเดียวนะครับ สำหรับล่างอย่างเดียวครับแนวทางครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นล่มนะครับ มีครับ 910171 นะครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เดี๋ยวพ่อกล้วยส่งชุดบนมาให้แอดวิไลลงให้ทันทีนะครับบ่ต้องรอช้า 1 เมษายน 2567 นะครับ สุดท้ายนี้ให้ FC ทั้งช่องครับ อยู่ดีมีแฮงครับ โชคๆ หมานๆ กันสุขุสุขคน กับแนวทางชุดล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนของพ่อกล้วยครับ วิ่ง 1 เม็ดเดียว มีสำนักใดเด็ดๆ ดังๆ จับมาใส่เลขวิ่งพ่อกล้วยก็ได้นะครับ แนวทางครับ 910171 จากลากันไป โชคดีมีชัยทุกๆ ท่าน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ